ขยับไปดูความคืบหน้าคดีใหญ่เรื่องของนายทุนจีนครับคุณผู้ชมครับก็ยังคงมีการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะครับตำรวจเองนำกำลังเข้าไปปูพรมบุกค้นนะครับที่ธุรกิจของนายตู้ห่าว 33 จุดกระจายอยู่ในพื้นที่ 9 จังหวัดด้วยกันนะครับหลังจากที่พบว่ามีหลักฐานในการเชื่อมโยงตรวจสอบดูแล้วมีการเชื่อมโยงทางการเงินที่เห็นแล้วมีความชัดเจนก็ไปตรวจสอบบุกค้นกันขณะที่อีกชุดหนึ่งก็เข้าไปจับกุมนายโทนี่ครับนายโทนี่นี่เป็น1ใน 5 นายทุนจีนนะครับซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านย้ำว่าในอีก3สัปดาห์นี้คดีนี้จะจบแล้วครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้นำหมายจับเข้าควบคุมตัวนายโทนี่เป็น1ใน 5 เครือข่ายทุนจีนสีเทาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายตู้ห่าวครับตามหมายจับศาลอาญาหลังจากที่เข้าตรวจค้นบริษัทแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางนอกจากนี้แล้วยังเข้าไปค้นพื้นที่เป้าหมายทั่วประเทศรวม 33 จุดที่เชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทา โดยพื้นที่หลักนั้นอยู่ในที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นบริษัทที่มีรายชื่อเป็นผู้ครอบครองเครื่องบินส่วนตัวรวมทั้งรถทัวร์ให้บริการนักท่องเที่ยวกว่า 80 คันยังไม่รวมโรงแรมที่มีทุนจดทะเบียนกว่า 50 ล้านบาทแต่มีมูลค่าการก่อสร้างหลายร้อยล้านบาท สำหรับนายโทนี่นั้นเป็น1ใน 5 กลุ่มนายทุนจีนสีเทาเนี่ยครับที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้เข้าร้องเรียนเพื่อให้ดำเนินคดี พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านบอกว่าในช่วงบ่ายก็จะมีการเข้ายึดเครื่องบินส่วนตัวที่สนามบินบ่อฝ้ายที่อำเภอหัวหินนะครับเพื่อเก็บ DNA หาสารเสพติดและเอกสารที่อยู่ภายในเครื่องบินนอกจากนี้จะมีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งซึ่งนายทุนจีนหลัก 5 คนถูกจับไปแล้ว 4 นะครับส่วนอีก1รายเนี่ยหลบหนีไปต่างประเทศซึ่งคาดว่าอีกไม่เกิน3สัปดาห์จะจบคดีนี้ได้ทั้งหมด โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ระบุว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงถึงรายละเอียดต่างๆของการเข้าตรวจค้นเครือข่ายธุรกิจทุนจีนสีเทาในวันพรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกานะครับ